ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งแถวสุราษฎร์ธานีนะฮะคุณพ่อของหนูน้อยคนนี้เนี่ย
ค่ะ
เอาคลิปมาลงไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ นี่อายุ1 ขวบกับ1 เดือน เด็กชายนะฮะ
ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะถนน2 เลนนะครับ คืออาจจะคิดว่าโอ้เด็กตัวเท่านี้ไม่น่าไปไหนได้ไกลโอ้ท่านผู้ชมฮะเปิดประตูบ้านออกมาแล้วเดี๋ยวดูนะครับ เดินไปถึงหน้าถนนน่ะ
โอ้โฮ
คือนี่ฮะ เดินมาเนี่ยถามว่าแล้วที่บ้านเนี่ยปกติคือคุณพ่อบอกลูกชายก็อยู่กับแม่แล้วก็ย่า
ค่ะ
เป็นจังหวะที่แม่ไปเข้าห้องน้ำย่าเดินไปที่ห้องนอน ลูกชายนี่ชื่อน้องขุนแผน เดินเลื่อนเปิดประตูจากตัวบ้านเนี่ยเดินมาถึงนี่ฮะ
อุ๊ยเดินไปไกลเลยนะ
ประตูรั้วหน้าบ้านเลยแล้วออกจากบ้านหน้าถนนเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเปิดเป็นบริษัทด้วย เดี๋ยวดูนะฮะ
โอ้โฮ
เนี่ย เลื่อนเลยนะเลื่อนเห็นไหม
โอ๊ย
ใครจะไปเชื่อ
เออ
ถ้าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วที่สำคัญคือ น้องขุนแผนไปหยุดอยู่กลางถนน
โอ๊ย
เมื่อกี้เห็นรถบรรทุกผ่านไปไหม
ใช่แล้วรถก็ขับกันแบบ
ใช่
เร็วเหมือนกันน่ะ
เดชะบุญฮะ รถคันอื่นเนี่ยคันต่อๆมาจากบรรทุกเขามาช้ามากชาวบ้านแถวนั้นเห็นรีบอุ้มมาคืนนี่คุณแม่วิ่งมาโอ้โห
โอ้โฮใจหายเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้โห
อืม
คือตอนที่น้องขุนแผนเดินเดินเดินมาเนี่ยที่คุณแม่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ยกลับมาในตัวบ้านก็หาลูกชายไม่เจอยังหาอยู่นะ
ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหนี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ เห็นมารถนี่วิ่งชู่เลย นี่ โอ้โห คือไม่น่าเชื่อนะใช่ไหม
หลายคนคงไม่คิดว่าเด็กตัวเล็กนิดเดียวจะเดินไกลขนาดนี้จะเปิดรั้วได้
ใช่ นี่เห็นไหมนี่วิ่งไปนู่นอ่ะคุณเดี๋ยวมาสอนดูดิ
น่ะโอ้โฮ
1 ปี 1 เดือน 8 วันอายุน้องขุนแผนแล้วไปหยุด
โอ๊ย ลุ้นเลยเนาะจังหวะเนี้ย
โอ้โห โชคดีมากที่ ช่วงที่น้องหยุดอยู่เนี่ย มันไม่มีรถมาเลย
ใช่มันถนนโล่งเลยเนาะ
นี่มีมอเตอร์ไซค์มามีรถคันนี้มาเขาก็มาช้า
เห็นไหมอืม
เขาจอดกันหมดเลยนี่
โอ๊ย
นี่จอดมอเตอร์ไซค์วิ่งเลยฮะอุ้มเด็กเลยฮะ เพื่อนบ้านแถวนี้ วิ่งไปนู่นแล้วแม่เขาก็ออกมาพอดีก็ส่งให้แม่
ขอบคุณเพื่อนบ้านเลยนะคะ
ใช่ คือคุณพ่อบอกว่าเอาละเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนหนึ่งนะแต่คุณพ่อบอก
มันจะมีที่กั้น
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องขอบคุณสองอย่างเนี่ยก็คือเรื่องของรถที่ขับไม่เร็วนะ จังหวะนั้นก็เลยโชคดีมากแล้วก็คนที่มาเจอแล้วก็รีบอุ้มลูกเนี่ยมาคืนที่บ้าน
แต่ย่าเขาเข้าไปในห้องนอน เด็กแค่1 ขวบที่เพิ่งเดินได้ไม่กี่วันนะครับ ไม่นึกว่าเขาจะเดินจากตึกข้างหลัง ออกมาจนถึงถนนนี้ได้ ก็เป็นอะไรที่ขนาดมีประตูกั้นอะไรอยู่เรียบร้อยแล้ว เขาก็ยังพยายามเปิดประตูอะไรออกไปได้ก็อยากจะฝากว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆอะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าพี่เลี้ยงเด็กที่มีเด็กวัยขนาดนี้นะครับ ต้องดูไม่ให้คลาดสายตาเลยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะคือไม่น่าเชื่อนะอย่างที่คุณพ่อบอกอ่ะเนี่ยตัวบ้านด้านในอ่ะ
เด็กแค่1 ขวบ ที่เพิ่งเดินได้ไม่กี่วันนะครับ
ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่หน้าบ้านอ่ะ
ไม่นึกว่าเขาจะ เดินจากตึกข้างหลังอ่ะ
เปิดตั้งแต่ประตูหน้าบ้าน
ใช่
ที่เป็นตัวบ้านจนเดินมาถึงเนี่ยลาน่
ใช
ประตูรั้วหน้าถนนเนี่ยฮะ คือถ้าเกิดถ้าเราไม่มีภาพนี้เลยนะ แล้วมีใครมาบอกว่าโอ๊ยเด็กเดินไปเองไปอยู่กลางถนนเนี่ย
อาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำเนาะอาจจะเอ๊ะใครอุ้มไปหรือเปล่า
ใช่ไหม เอาแค่ตรงนี้ยังไม่เชื่อเลยเด็กที่ไหนจะไปเปิดประตูรั้ว
ค่ะ
จังหวะมันเป็นรั้วเหล็กแล้วดันได้ นี่ฮะคุณพ่อบอกว่าตอนนี้ก็แก้ไขก็คือตรงตัวบ้านปกติจะมีเหล็กกั้นเด็กอยู่นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ไปต่อให้สูงขึ้นละ
อืม
เผื่อเวลา เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
จังหวะคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำคุณย่าก็เดินไปที่ห้องนอน ขุนแผนปีนเลยลูก
โอ๊ยขุนแผนลูก
<laughs> จังหวะมันมีนี่ฮะโอ้โหคุณพ่อบอกกั้นให้สูงขึ้นละ
โอ๊ย
โอ้ย
ค่ะใจหายจริงๆค่ะ
แม่เห็นแล้วมันหวาดเสียวจริงๆช่วงที่ไปยืนอยู่กลางถนนนะ
ใช่